ย้อนฟังโอบ นิธิ เคยพูดถึงมะปรางแบบนี้ ทะเลาะกันเรื่องอะไรบ่อยสุด ถูกจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้ สำหรับคู่ของมะปราง อลิสา กับโอบ นิธิ ย้อนกลับไปเมื่อสามเดือนที่ผ่านมา มะปรางได้โพสต์คลิป คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามเรื่องความรักกับโอบ ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาหกปีแล้ว โดยในคลิปบางช่วงบางตอนกับคำถามที่ว่าโอบมะปรางทะเลาะกันเรื่องอะไรบ่อยที่สุด โอบก็ได้ตอบว่าการกลับบ้านไม่ตรงเวลาจะไปไหนก็ไปได้แต่ต้องกลับให้ตรงเวลา หลังๆมามะปรางจะตอบว่าไม่รู้ เราก็เอ๊ะ ที่ตอบไม่รู้นี่มันยังไง มันจะไปเร็วหรือจะกลับดึกไป มะปรางก็คือตอบว่าคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เราจะกลับเที่ยงคืนแล้วมันยาวๆมาเลยเถิด เขาก็จะแบบทำไมกลับดึก รอบหลังเราก็จะบอกว่าจะกลับเที่ยงคืนบวกลบชั่วโมงนิดๆ เราก็เลยบอกว่าเผื่อไว้ก่อน บอกตีสี่เราก็เผื่อไว้ก่อน หลังๆจะบอกว่ากลับบ้านดึก ถ้ากลับเร็วก็เร็วเลย โอบเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูห้อง ตอนแรกเอาไว้ดูหมา หลังๆจับคนแล้ว จริงๆแล้วเราห่วงเขา เขาควรได้พักผ่อนมากกว่านี้ แต่เขาก็บอกว่านี่มันคือการพักผ่อนของเขา เรื่องที่ไม่ชอบที่สุดคืออะไร เรื่องที่ไม่ชอบที่สุดคือการเดินหนีหรือวางสายใส่มันยังไม่จบ เขาก็รู้ว่าเราร้อนอะ เดินหนีก็ขับรถตามเลยตามถึงที่ แต่ตอนนี้ไม่ตามแล้ว เราเหนื่อย แค่รู้ว่าเรารักเราก็โอเคแล้ว ถ้าอารมณ์ร้อนเราก็ยังไม่อยากพูดกลัวทุกอย่างมันจะแย่ลง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝากจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ